คลิปนี้จัดทำขึ้นโดยรวบรวมข้อมูลเนื้อหาจากเว็บไซต์แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ หากมนุษย์ไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของ Kra-Tiiam อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในจักรวาลของ SCP มักมีวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ได้รับการระบุหมายเลขหรือจำแนกประเภท แต่มักมีความเกี่ยวข้องกับ SCP อื่นๆของสถาบันอย่างมาก ทั้งทางตรงหรือทางอ้อม ในตำนานมีสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่และทรงพานุภาพ ผู้มอบสติปัญญาให้แก่มนุษย์และเป็นดั่งพระเจ้าของเหล่าสาวกทั่วโลก ต้นกำเนิดของ The Broken God เทพเจ้าแห่งการแตกสลาย ในตำนานกล่าวถึงมีสิ่งมีชีวิตเก่าแก่ที่ถูกยกย่องเป็นดั่งเทพเจ้ามากด้วยพานุภาพ นั้นคือเม็คเคนและยันดาโบส โดยทั้งสองตกลงแบ่งปันอำนาจเหนือมนุษยชาติ ตำนานเล่าว่า เม็คเคน เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรและสติปัญญา มอบพรแห่งความคิดสร้างสรรค์ ในขณะที่ยันดาโบส เทพเจ้าแห่งสัญชาตญาณและจิตใจที่เป็นสัตว์ มอบร่างกายเนื้อหนังแก่มนุษย์ โดยเม็คเคนเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรนี้เองเป็นดั่งศาสดาของลัทธิหรือศาสนจักร The Broken God เหล่าสาวกของเม็คเคนเป็นที่รู้จักในชื่อเมคคาไนท์ อารยธรรมของเมคคาไนท์ได้เจริญก้าวหน้าอย่างมากในเวลาผ่านไป จนมีอำนาจมากพอที่จะสถาปนาเป็นจักรวรรดิเมคคาไนท์หรืออาณาจักรช่างกล ซึ่งมีอายุตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล จักรวรรดิเมคคาไนท์เป็นรัฐที่มีระบอบการปกครองแบบมีศูนย์กลาง ไม่มีความแตกต่างระหว่างผู้นำทางการเมือง ศาสนา และการทหาร รัฐยังคงควบคุมการผลิตสินค้าโดยเฉพาะอุตสาหกรรมโลหะ ถือว่าเป็นงานหัตถกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ จักรวรรดิจึงมีความสัมพันธ์ทางการค้าอย่างแน่นแฟ้นกับอียิปต์ อัสซีเรีย และคานาอัน ความเจริญทางอารยธรรมของจักรวรรดิที่มากมายนี้ ทำให้ผู้คนได้ละเลยสัญชาตญาณของสัตว์ จนทำให้ยันดาโบสไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอจึงสาบานว่าจะทำลายการสร้างสรรค์ของมนุษย์ทั้งหมด และจะเปลี่ยนให้มนุษยชาติกลับคืนสู่สภาพที่เป็นสัตว์ตามที่เธอตั้งใจไว้ ตามตำนานของศาสนาจักร The Broken God กล่าวว่า เม็คเคนทำหน้าที่เป็นผู้กอบกู้มนุษยชาติและเข้าแทรกแซงเพื่อหยุดยั้งยันดาโบส ทำให้เกิดสงครามลึกลับระหว่างจักรวรรดิเมคคาไนท์และจักรวรรดิซากีต ในขณะสงครามนั้นเม็คเคนได้เผชิญหน้ากับยันดาโบส เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรได้ทุบตัวเองให้เป็นกรงทองเหลืองและกักขังยันดาโบสไว้ในนั้น จากการทุบตัวเองของเม็คเคนทำให้ร่างกายของเม็คเคนแตกสลาย เศษชิ้นส่วนของเม็คเคนกระจายไปทั่วโลกเป็นที่มาของฉายา The Broken God หรือเทพเจ้าผู้แตกสลาย รวมถึงเป็นที่มาของลัทธิหรือศาสนจักรผู้บูชา The Broken God ซึ่งในภายหลังการจบสงครามทำให้จักรวรรดิเมคคาไนก้าวไปสู่การล่มสลาย ภายหลังจากเหตุการณ์การทุบร่างของเม็คเคน เหตุนี้ทำให้ศาสนาจักรจึงอุทิศให้กับการบูชาเม็คเคนผ่านร่างกายที่แตกสลาย ซึ่งอยู่ในสภาพเศษเล็กเศษน้อยที่กระจัดกระจายไปทั่วโลก เหล่าสาวกของ The Broken God เชื่อว่าหน้าที่หลักคือการกอบกู้คืนชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายเหล่านั้นคืนกลับมา ซึ่งในเวลาต่อมาชิ้นส่วนต่างๆได้ถูกจัดเก็บและจัดประเภทโดยสถาบัน SCP ชิ้นส่วนต่างๆของเม็คเคนในฐานระบบ SCP SCP แปดแปดสอง หรือหัวใจที่แตกสลายของเขา ถูกค้นพบได้จากชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะแบ้ง ซึ่งไม่มีโลหะเหลืออยู่ในรัศมีหนึ่งไมล์เลย SCP แปดแปดสอง นั้นถูกพบในสภาพที่จมน้ำอยู่ มีเมืองใกล้ๆซึ่งร้างมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว เมื่อ SCP แปดแปดสอง ถูกเอามานั้น สนิมก็เริ่มหลุดออกและทำให้ชิ้นส่วนเคลื่อนไหว หลังจากที่เกิดเหตุหลายครั้งเข้า ดอกเตอร์เกียร์จึงอนุญาตให้ใช้ SCP สองห้าหนึ่งเก้า เพื่อให้เข้าถึงวัตถุนั้นได้อย่างปลอดภัย และถูกตัดให้เล็กลงและเก็บไว้ที่ศูนย์ SCP แปดแปดสอง นั้นเป็นเหมือนฟันเฟือง เคเบิล และน็อตที่รวมกันที่ดูยุ่งเหยิง โดยชิ้นส่วนทั้งหมดทำจากโลหะต่างๆกัน ตอนที่เก็บมานั้นมันมีขนาดประมาณ แปดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตร ส่วนในขณะนี้มีขนาดประมาณ สิบสอง ลูกบาศก์เมตร SCP แปดแปดสอง จะขึ้นสนิมอย่างรวดเร็วเมื่ออยู่ในน้ำทะเล แต่ชิ้นส่วนทั้งหมดจะเริ่มเคลื่อนไหวถ้าอยู่ในสภาพที่ไม่มีสนิม SCP แปดแปดสอง นั้นจะเงียบสนิทไม่ว่ามันจะเคลื่อนไหวมากขนาดไหน โลหะที่สัมผัสกับ SCP แปดแปดสอง จะติดกับมันเป็นการถาวร และภายในไม่กี่วันก็จะกลายเป็นชิ้นส่วนใหม่ของมัน SCP แปดแปดสอง นั้นทนทานมากมีความแข็งยิ่งกว่าไทเทเนียมระดับที่ใช้ทำเครื่องบิน แม้ว่ามันจะประกอบจากชิ้นส่วนที่ดูแล้วจะผสมกันแบบมั่วๆระหว่างเหล็ก ดีบุก ทองคำ และโลหะที่ระบุไม่ได้อีกบางส่วน การจะแยกส่วนเล็กๆออกมาก็ต้องใช้ความร้อนสูงในการตัดเป็นเวลาหลายชั่วโมง โดยคนที่อยู่ในบริเวณเดียวกับ SCP แปดแปดสอง เป็นเวลานาน จะเริ่มมีอาการประสาทหลอนว่าได้ยินเสียงเฟืองบดกัน เสียงนี้จะดังขึ้นเรื่อยๆ และจะเบาลงเมื่อโยนวัตถุที่เป็นโลหะใส่ SCP แปดแปดสอง เท่านั้น คนที่อาการหนักมากจะกระโดดเข้าไปหามันเอง ซึ่งทำให้ตายเกือบจะทันที ศพนั้นมักจะถูกดึงเข้าไปลึกจนเอาออกมาไม่ได้ SCP สองเจ็ดหนึ่ง ของขวัญที่แตกสลาย SCP สองเจ็ดหนึ่ง ถูกค้นพบโดยหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่วันทู ในขณะที่วิหารของศาสนจักร The Broken God ถูกผู้ก่อการร้ายโจมตี SCP สองเจ็ดหนึ่ง มันถูกเก็บไว้ในห้องลับของวิหาร โดยมีเอกสารระบุว่าให้เก็บผนึกไว้ จนกว่าจะพร้อมที่จะทำการรวมตัว และมีเอกสารบันทึกรายละเอียดวิธีการเปิดใช้งานอยู่ในห้องดังกล่าว ซึ่งในช่วงในเวลานั้นวิหารถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง หน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่วันทูจึงทำการเปิดผนึกการใช้งาน จนทำให้มันสามารถสื่อสารได้อีกครั้ง แต่ด้วยลักษณะของวัตถุและมีผู้ก่อการร้ายโจมตีอยู่นั้น ทำให้ไม่สามารถนำกลับไปยังศูนย์ได้ หน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่วันทูจึงตัดสินใจซ่อน SCP สองเจ็ดหนึ่ง ไว้ SCP สองเจ็ดหนึ่ง เป็นแผ่นกลมขนาดเล็กทำจากวัสดุไม่ทราบชนิด แต่มีลักษณะแบบโลหะ มีความกว้างมากกว่า สี่ เซนติเมตร และมีรอยสลักเป็นสัญลักษณ์จำนวนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นอักขระที่ไม่รู้จักหรือไม่ใช่ก็ได้ สัญลักษณ์เหล่านี้จะแพร่กระจายไปสู่สภาพแวดล้อมใกล้เคียงเมื่อเวลาผ่านไป โดยจะค่อยๆปรากฏลวดลายเหมือนถูกสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังสลักสัญลักษณ์ลงไปบนพื้นผิว ปฏิกิริยานี้สามารถแพร่กระจายเล็ดลอดออกไปทางรูไม่ว่าจะมีขนาดเล็กแค่ไหนก็ตาม แต่ไม่สามารถผ่านของเหลวไปได้ สิ่งที่มีสัญลักษณ์ขึ้นนั้นเมื่อเวลาผ่านไปพอสมควรก็จะถูกเปลี่ยนโครงสร้างในระดับโมเลกุลไปเป็นวัสดุแบบเดียวกับ SCP สองเจ็ดหนึ่ง กระบวนการสลักและแข็งตัวนั้นทำให้สิ่งมีชีวิตเจ็บปวดมาก ทางเดียวที่จะเอาสัญลักษณ์นั้นออกได้ก็คือการทำลายวัตถุทิ้ง ซึ่งสิ่งนี้ไม่อาจทำกับ SCP สองเจ็ดหนึ่ง เองได้ SCP แปดหนึ่งสาม ดวงตาที่แตกสลาย SCP แปดหนึ่งสาม ได้ถูกเก็บกู้จากขบวนขนส่งติดอาวุธในประเทศอิรัก โดยเป็นของหน่วยไม่ทราบกำลัง โดยมีสมาชิกของศาสนจักร The Broken God เป็นผู้ควบคุมดูแล กล่องที่บรรจุ SCP แปดหนึ่งสาม นั้นได้แสดงความผิดปกติซึ่งทำให้วัตถุนั้นลอยขึ้นอยู่บริเวณกึ่งกลางของกล่อง ซึ่งในระหว่างการเก็บกู้นั้นสถาบันได้เข้าปะทะกับกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวเป็นเหตุให้วัตถุนั้นได้หล่นลงจากตำแหน่งเดิม ภายในกล่องได้บรรจุผ้านวมซึ่งทำให้วัตถุนั้นไม่แตกสลายในทันที แต่ทว่าในระหว่างการเก็บกู้ของสถาบันกระสุนได้เข้าปะทะกับตัววัตถุทำให้ชิ้นส่วนแตกออกเป็นจำนวนหลายชิ้น ซึ่ง SCP แปดหนึ่งสาม หนึ่ง ได้ทำการเข้าไปในตาของหน่วยเคลื่อนที่พิเศษของสถาบัน หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าววัตถุได้ถูกจัดเก็บภายใต้ความรับผิดชอบของขององค์กร SCP ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่มีสมาชิกของศาสนจักรรอดชีวิต สถาบันได้สามารถเก็บกู้ชิ้นส่วนกระดาษแผ่นหนึ่งซึ่งมีใจความว่า เนตรนยนาจักมองเห็นทุกสิ่งเพียงแต่ตนเองฉันนั้นที่มิอาจเห็นได้ หากเป็นดังนั้นปวงเราจักได้รับนยนาอันแลได้ทุกสิ่ง เหล่าแก้วพิสดารจักให้ผู้ที่แตกสลายแลเห็นเหล่านั้น ดั่งผู้แตกแตกสลายได้แลเห็นสิ่งเดียวกัน SCP แปดหนึ่งสาม คือลูกแก้วทรงกลมที่ถูกแกะสลักขึ้นมา จากการตรวจสอบหลักฐานที่มาพบว่าตัวอย่างนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางเดิม สี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งสถาบันคาดว่าตัวอย่างได้สูญเสียมวลเดิมไปทั้งสิ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการตรวจสอบด้วยกล้องจุลทรรศน์พบว่าณบริเวณศูนย์กลางของลูกแก้ว พบชิ้นส่วนของเครื่องจักรที่กำลังทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยสถาบันไม่ทราบแน่ชัดว่าตัวอย่างมีการให้พลังงานเข้าสู่เครื่องจักรได้อย่างไร คุณสมบัติของวัตถุเป็นเหตุให้ไม่สามารถตรวจสอบอย่างละเอียดได้อย่างถี่ถ้วน แก้วที่เป็นส่วนประกอบของวัตถุมีความเปราะบางสูง จะแตกออกทันทีอย่างคาดการณ์ไม่ได้หากมีแรงกดทับกระทำกับวัตถุ วัตถุเมื่อแตกออกเศษแก้วเหล่านั้นจะเป็นลักษณะของแก้วแหลมคมขนาด เจ็ดคูณสอง มิลลิเมตรเสมอ ซึ่งเศษเหล่านี้ไม่สามารถทำให้แตกออกได้มากกว่านี้หรือไม่สามารถทำลายได้ ซึ่งเศษแก้วเมื่อแตกออกจากวัตถุจะพุ่งเข้าใส่ดวงตาของมนุษย์ที่ใกล้ที่สุดทันที ทำให้ผู้ที่โดนวัตถุพุ่งใส่มีอาการผิดปกติทางอารมณ์ SCP แปดหนึ่งสาม หนึ่ง จะยังคงฝังตัวลงในมนุษย์ผู้นั้นจนกว่าได้รับผลกระทบจนเสียชีวิต ซึ่งในขณะที่มนุษย์ที่ได้รับผลกระทบเสียชีวิต SCP แปดหนึ่งสาม หนึ่ง จะเริ่มเคลื่อนที่ออกจากร่างของผู้เสียชีวิตผ่านนัยน์ตา และจะเริ่มพุ่งเข้าใส่มนุษย์ที่อยู่ใกล้ที่สุด ซึ่งหากนำวัตถุออกโดยไม่ผ่านกระบวนการข้างต้น จะทำให้มนุษย์ผู้นั้นเสียชีวิตทันที และวัตถุจะเริ่มหาเป้าหมายทันทีหลังจากที่ถูกนำออกจากร่างเดิม SCP หนึ่งหนึ่งสามเก้า ลิ้นที่แตกสลาย SCP หนึ่งหนึ่งสามเก้า ถูกเก็บกู้ได้ในเหตุการณ์บุกโจมตีโบสถ์แห่งพระเจ้าที่แตกสลายในรัฐอิลลินอยส์ ห้องใต้ดินมีชายสูงอายุที่เห็นได้ชัดว่ามีอาการวิกลจริตและถือ SCP หนึ่งหนึ่งสามเก้า ซึ่งถูกกำจัดอย่างรวดเร็ว ในห้องนี้มีเอกสารที่ทำด้วยมือมากมาย รวมถึงแผ่นหินที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี SCP หนึ่งหนึ่งสามเก้า ประกอบด้วยบล็อกสี่เหลี่ยมสีเทาทำจากโลหะสูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร และฐาน ห้า เซนติเมตร ความหนาแน่นโดยรวมของวัตถุนั้นประมาณ สอง เท่าของเหล็ก และบริเวณด้านบนสุดของวัตถุมีความหนาแน่นกว่าบริเวณอื่น จนถึงตอนนี้วัตถุได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่ผ่านการเสื่อมสภาพและความเสียหาย ทำให้ไม่สามารถระบุอายุของวัตถุได้ ด้านข้างมีลวดลายที่ยื่นออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสในรูปแบบที่ไม่รู้จัก ซึ่งสามารถยืนยันได้ด้วยการสัมผัส ผู้ที่ดูลวดลายจะสังเกตเห็นส่วนที่ยื่นออกมาเป็นตัวอักษรในภาษาที่คุ้นเคย แต่สิ่งที่เห็นเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น ด้านล่างของวัตถุมีรอยแยกขนาด หนึ่ง มิลลิเมตรคูณ ห้า มิลลิเมตรจำนวน สี่ รอย โดยแต่ละรอยเคลือบด้วยสารสีทองแดง เมื่อมีการใช้กระแสไฟฟ้ากับวัตถุจะส่งผลกระทบต่อบุคคลทั้งหมดภายในรัศมีที่กำหนดโดยไม่ทราบวิธีการ บุคคลใดก็ตามที่อยู่ในรัศมีของผลกระทบเริ่มพูดและเขียนภาษาใหม่ แม้ว่าพวกเขาจะเชื่อว่าตนกำลังพูดภาษาแม่ของตนก็ตาม SCP หกสามห้า จิตใจที่แตกสลาย SCP หกสามห้า ถูกค้นพบที่วิหารของศาสนจักรเทพเจ้าผู้แตกสลายในประเทศไอร์แลนด์ เป็นชุดเอกสารตัวเขียนที่งดงาม ซึ่งมีอายุย้อนไปได้ถึงศตวรรษที่ สิบสาม SCP หกสามห้า หนึ่ง ถูกเรียกแทนชุดเอกสารที่เขียนเป็นภาษาละตินผสมกับภาษาใหม่ที่ไม่เป็นที่รู้จัก ซึ่งมีการใช้องค์ประกอบทางตัวเลขและตรรกะคล้ายกับภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ เล่มแรกนั้นเป็นบทภาษาละตินซึ่งแนะนำองค์ประกอบต่างๆในรูปแบบการเขียนดังกล่าว และเมื่อข้อความดำเนินไปภาษาละตินก็จะถูกแทนที่อย่างช้าๆจนกระทั่งเล่มสองก็เป็นภาษาใหม่ที่ไม่รู้จักเกือบทั้งเล่ม ความซับซ้อนในแต่ละเล่มนั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อถึงเล่มท้ายๆ ข้อความจะเป็นก้อนทึบของชุดข้อมูลตัวเลขซึ่งผ่านกระบวนการบีบอัดซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมาก ว่ากันว่าผู้ที่อ่านหนังสือเล่มนี้จะสามารถสร้างหุ่นยนต์ได้ทั้งที่ไม่มีความรู้ด้านกลไกใดๆ โดยหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นจะเรียกว่า SCP หกสามห้า สอง SCP สองหนึ่งเจ็ด เลือดที่แตกสลาย SCP สองหนึ่งเจ็ด เป็นไวรัสที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ และมีอัตราการแพร่เชื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีผลกับสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์ทุกชนิด และแพร่เชื้อได้ทางการสัมผัสหรือทางของเหลวที่ขับออกมา SCP สองหนึ่งเจ็ด มีความทนทานมาก สามารถมีชีวิตอยู่นอกร่างกายของพาหะได้นานนับปี การติดเชื้อนั้นใช้เวลามาก บางครั้งก็กินเวลาเป็นปีกว่าที่พาหะจะแสดงอาการออกมา SCP สองหนึ่งเจ็ด จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางชีวเคมีของเนื้อเยื่อที่ส่งผลต่ออวัยวะทั้งหมด ทำให้ส่วนต่างๆในร่างกายกลายสภาพไปเป็นโลหะชีวภาพ กระบวนการนี้ยังไม่เป็นที่เข้าใจดีนัก แต่การเปลี่ยนแปลงระยะรุนแรงนั้นมีการบันทึกข้อมูลอย่างดี ผู้ที่ติดเชื้อจะกลายเป็นส่วนประกอบที่ซับซ้อนของกลไกเฟืองซึ่งทำงานแทนที่อวัยวะที่แปลงสภาพไป จากรายงานนั้นการแปลงสภาพในระยะรุนแรงจะมีความเจ็บปวดมาก แต่ในระยะแรกแทบจะไม่รู้สึกอะไร มีแค่อาการสับสน นอนไม่หลับ และรู้สึกฝืดๆที่ข้อบ้างเท่านั้น หัวใจจะกลายเป็นเฟืองกับท่อเล็กๆ ข้อต่อกลายเป็นชุดเฟือง ดวงตากลายเป็นกลไกคล้ายกับกล้องมือหมุนสมัยก่อน สภาพจิตใจของผู้ที่ติดเชื้อในระยะรุนแรงจะจืดจางลงมาก ผู้ติดเชื้อจะตอบสนองด้วยปฏิกิริยาซ้ำๆ ท่าทางนิ่งเฉยเหมือนเครื่องจักร ถูกหันเหความสนใจและทำให้สับสนได้ง่ายและมักจะหงุดหงิดเมื่อเจอปัญหาใหม่ๆ SCP สามหนึ่งเจ็ดเก้า เมล็ดพันธุ์ที่แตกสลาย SCP สามหนึ่งเจ็ดเก้า เป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มาถึงโลกครั้งแรกใกล้กับหมู่บ้านเดนลินตันในอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า SCP สามหนึ่งเจ็ดเก้า เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะเหลวขนาดต่างๆ ซึ่งสามารถขยายมวลของมันและเปลี่ยนแปลงรูปร่างของมันเอง การขยายตัวมักจะเกิดขึ้นในรูปแบบของโครงสร้างคล้ายแท่งแข็งหลายอันที่ยื่นออกมาจากร่างเดิม ก่อนที่จะตกตะกอนในสถานะของเหลวที่สอดคล้องกับส่วนที่เหลือของ SCP สามหนึ่งเจ็ดเก้า แม้ว่ามวลของ SCP สามหนึ่งเจ็ดเก้า จะยังคงมีความสามารถในการขยายและเปลี่ยนรูปร่างเป็นเวลาหลายชั่วโมงหลังจากที่ถูกตัดออกจากร่างเดิม แต่ก็จะค่อยๆชะลอตัวเมื่อเวลาผ่านไป หลายครั้งที่ SCP สามหนึ่งเจ็ดเก้า ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างตัวตนอิสระโดยใช้มวลของมันเองเป็นฐาน ให้เรียกตัวตนเหล่านี้ว่าเป็นตัวอย่างของ SCP สามหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่ง ความพยายามในการฟื้นคืนชีพ หลังจากการแตกสลายของเม็คเคน เหล่าสาวกได้บูชาเม็คเคนในรูปแบบลัทธิ The Broken God มีการรวบรวมหลักฐานเอาไว้มากมายเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของลัทธิ The Broken God ในภาษากรีกของไมเซเนียน ซึ่งเป็นอารยธรรมกรีกที่มีอยู่ในช่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล เมื่อเวลาผ่านไปลัทธินี้มีความพยายามค้นหาชิ้นส่วนทั้งได้มาแบบเปิดเผยและแบบขโมย เพื่อเป้าหมายสูงสุดของศาสนจักรคือการนำชิ้นส่วนทั้งหมดมารวมกันและฟื้นฟูร่างของเม็คเคนขึ้นมาใหม่ เพียงเพื่อหวังว่าพระองค์จะทรงนำพวกเขาไปสู่การตรัสรู้ทางปัญญา และละทิ้งกายเนื้อสู่วิถีแห่งกลไกอย่างสมบูรณ์แบบ ปัญหาหนึ่งคือต้องหาชิ้นส่วนหลายร้อยชิ้นเพื่อสร้างเม็คเคนขึ้น ทางศาสนจักรออกตามหาชิ้นส่วนมาได้บางชิ้น โดยหลายชิ้นส่วนที่ขาดหายไปนั้นปรากฏอยู่ในรายการขององค์กร SCP ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ใกล้เมืองลาปาซ ประเทศเม็กซิโก ศาสนจักรได้รวบรวมส่วนต่างๆของเทพเจ้าของพวกเขาไว้มากมาย แต่ขาดหัวใจของเม็คเคน ซึ่งทำให้มีความคิดที่จะขอให้ The Factory จัดทำขึ้น หัวใจจึงได้ถูกสร้างขึ้นในที่สุด แต่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นกลับไม่ใช่หัวใจของเทพเจ้าตามที่หวังเอาไว้ แต่เป็นสัตว์ดุร้ายที่เริ่มกลืนกินทุกอย่างที่มันได้พบเจอรวมทั้งเหล่าสาวกด้วย ในเวลาต่อมาองค์กร SCP ได้ติดต่อไปยัง Global Occult Coalition หรือสมาพันธ์ลับ และเข้าร่วม Horizon Initiative เพื่อรวมตัวในการกำจัดพวกมัน อย่างไรก็ตาม พวกเขาพบว่ามันยากที่จะเอาชนะและกำจัดพวกสัตว์ประหลาดได้ จนกระทั่งผู้หญิงที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ที่มีโซ่เป็นผม ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยเป็นผลจากการที่เหยื่อของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งถูกแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะ เธอได้ช่วยในการวางแผนเพื่อยุติสัตว์ประหลาดด้วยการเปิดใช้งาน SCP สองสามเก้าเก้า ซึ่งทำลายมันได้สำเร็จ งานนี้เป็นหนึ่งในการปิดบังครั้งใหญ่ที่สุดที่สถาบันเคยทำ รวมถึงการลบความทรงจำจำนวนมาก และการเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคะอยากเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า ถ้าอยากเป็นหุ่นยนต์คงต้องตามหาชิ้นส่วนของเม็คเคน แล้วชุบชีวิตเทพเจ้าแห่งจักรกลให้ฟื้นคืนชีพแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ Kra-Tiiamขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Kra-Tiiamหมาต่างดาว Kra-Tiiamขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ